ลำดับเรขาคณิตเนี่ยนะครับ เป็นการอย่างที่บอกว่าเป็นการเรียงแบบ ได้มาจากการคูณเช่น2คูณ2ไปเป็น4คูณ2อีกไปเป็น8คูณ2อีกไปเป็น16อย่างนี้นะครับ ก็คูณไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าจะหารูปทั่วไป เช่น อยากรู้ว่า an เนี่ย เราทราบแล้วนะครับว่า an ก็แปลว่าพจน์ใดๆนะครับ อยากรู้ว่า an เช่น a 20เนี่ย a 20จะเป็นอะไร เราก็ต้อง ทราบพจน์ทั่วไปก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรเราถึงจะหา an ได้หา a 20ได้นะครับ แทนที่จะต้องคูณกันไป20 ครั้งนะครับ โอเค สมมุติเราใช้ลำดับนี้นะครับ เรามี a 1เท่ากับ2ใช่ไหมครับ a 2เนี่ยก็ได้มาจาก2คูณ อ๋อลืมบอกไปว่าตัวเลขที่เอามาคูณเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าผลต่างร่วม ผลต่าง อ๋อไม่ใช่ผลต่างร่วม เรียกว่าอัตราส่วนร่วมครับ อัตราส่วนร่วม ภาษาอังกฤษใช้ตัวย่อตัว R นะครับ ตัว R R เนี้ยเป็น ย่อมาจาก ratio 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 อ่านว่า ratio นะครับ เราเรียกตัวเลขที่เอามาคูณเนี่ยว่าผลต่างร่วม ยังจำได้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเราเรียกว่าอัตราเรียกว่า อันนี้เรียกว่าผลอัตราส่วนร่วม ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเรียกว่าผลต่างร่วมใช้ตัว d นะครับโอเค ลิ้นพันกัน โอเค พจน์แรกคือ a 1เท่ากับ2พจน์ที่2ก็คือ2คูณด้วย อัตราส่วนร่วมคูณด้วย2 a 3ก็คือ2คูณด้วย2แล้วก็คูณด้วย2ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณด้วย2อีกที นี่คือ a 1 a 2 a 3 a 4 a 4 a 4ก็ได้มาจาก2 2ซึ่งเป็นพจน์แรกนะครับ2พจน์แรกคูณกับ2ครั้งหนึ่ง คูณกับ2อีกครั้งหนึ่งแล้วคูณกับ2อีกครั้งหนึ่งคูณทั้งหมด3ครั้งคูณ2คูณ2ครับ ตัวแรกเนี่ย ไม่มีนะครับ ดังนั้นสมมุติว่าถ้าเป็น a สมมุติว่าถ้าเป็น a 20ล่ะ a 20ก็ ควรจะเป็น2ตัวแรก คูณด้วยอัตราส่วนร่วมทั้งหมด กี่ตัวครับ ตรงนี้4ถ้า a 4คูณ3ตัว a 3คูณ2ตัว ดังนั้นถ้า a 20ก็ต้องคูณ2 19ตัว คูณ2 19ตัวก็คือคูณ2ยกกำลัง19นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเป็น an ล่ะ an ก็น่าจะเป็นตัวแรก ตัวแรกคือ 2 คูณ 2 ยกกำลังน้อยกว่า 1 นะครับ ถ้า 20 อันนี้ 19 เพราะฉะนั้น n ตรงนี้ก็ต้องเป็น n ลบ1นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากตัวเลขเป็นสัญลักษณ์นะครับ an เนี่ย an ก็เท่ากับ 2 2 เนี่ยคือพจน์แรก พจน์แรกเราแทนด้วย a 1นะครับ an เท่ากับ a 1คูณกับ 2 2 ตัวนี้เราใช้ตัวย่อตัว r นะครับ ตัว r a 1คูณกับ r ยกกำลัง n ลบ1แบบนี้นะครับ ก็จะได้พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตออกมา หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ น่าจะจำให้ได้นะครับ โอเค รู้จักพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตแล้ว เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าเอาไปใช้ยังไงนะครับ โอเค สวัสดีครับ